เพราะเนี่ยเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ย Livrpool 3ประตูที่ได้อะก็คือได้จากชุดนี้นะ
อืม ใช่
ใช่
ถูกป่ะได้จากชุด
ไม่ได้ได้แต่ไม่ได้
ตัวสำรองนี่นะ
ตัวสำรองนั่นแหละตัวที่ลงชุดแรกอ่ะ
ตัวสำรองก็นี่ไงได้แค่เสียวเหมือนเดิม
อืมนุนเย
ตัวสำรองหมาย
ซาร่านูนเยสอะไรอย่างเงี้ย
ถึงตัวจริง ที่ลงสนามเป็นตัวสำรอง
อ่า
เออวันเนี้ย
วันนี้ ก็ได้แค่เสียว <laughs> ตามนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเห็น รายชื่อผู้เล่นบนหน้ากระดาษอย่าเพิ่งรีบตัดสิน
ใช่
อืม
ก็จริงนะมันก็แบบสุดท้ายทั้ง 3ประตู
รอดูก่อนก็จะบอกว่ามันอาจจะมีหมายอย่างที่บอกวันนี้ก็มันก็ถือว่าได้ผลนะ
รอดูก่อน
อืม
ใช้ดีอาร์ตใช้โชต้า
กัก
กัก
ใช้
โบ
โบ
คักโปแต่ละคนเนี่ย
กาเฟนแบก
กูไม่ต้องรอมึงเปิดเลย
เออ
เอาบอลมาที่ตีนกูเดี๋ยวกูทำเองก็ได้อะไรก็ได้แล้วมันก็จะเปิดช่องว่างขึ้นเอง
เออเออ อืม
ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูไอเนี่ย ดูกลายเป็นว่ามีอีกรูปแบบหนึ่งในการเข้าทำ
ครับเอ้ยแต่วันนี้ผมเซอร์ไพรส์กับเฟนแบกนะ
เป็นไงบ้างปอนสำหรับเป็นไง
คือ คือถึงแม้ว่า จะไม่ชอบก็จริงแต่ว่าวันเนี้ย รู้เลยว่าหลังจากที่เขายิงประตูได้เขามั่นใจและเขากล้าเล่นกล้าลุยจังหวะมันจะมีจังหวะที่แบบต่อไปแล้วแบบพลิกบอลหลบเคาะต่ออะไรอย่างเงี้ยเออเขากล้าเล่นขึ้นกล้าลุยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ถ้ามาทรงที่แบบ อย่างครึ่งแรกเงี้ยเขาก็จะเล่นตะกุกตะกัก
อ่าอ่า อ่าอ่า
บอลจับบอลลั่นอะไรเงี้ยแต่พอยิงได้นักเตะพอมันมีความมั่นใจอ่ะมันก็จะเล่นแบบ
อ่าอ่า
เออ
อ่า
ก็เป็นแบบมันเหมือนไอ้เนี่ยมันเหมือนกับบอลบางทีมันไปสวยๆนะ
ก็แล้ว
อืม
แต่จังหวะแทงอ่ะมันเหมือนกับมันไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนมา
อืมอืม
คือมันชอบแบบ เบานิดติดนิดติดหน่อย
ใช่
แต่ว่าถ้านั้นไหนดีอย่างตอนช่วงต้นฤดูกาลอ่ะเราสังเกตว่า
โอ้เดี๋ยวใช่ช่วงต้นอ่ะดีเลย
การพลิกบอลจังหวะแรกจับบอลจังหวะแรกมันดูเนียนตาไปหมด
ใช่
อ่า
เออกับเฟนแบกเป็น
แต่
ก็
อย่างนั้น
จริงๆก็อายุน้อยนะ20 21 เออ
21เองมั้ง ก็เห็น เพื่อนๆไปดีใจอ่ะ
อืม
เราก็ได้
ใช่ใช่
รู้ว่าเพื่อนเขาก็เอาใจช่วยอยู่
เออ
นะแล้วก็อยากให้พอบางทีนักฟุตบอลมันก็ต้องการอย่างนี้แหละต้องการประตูต้องการแบบความมั่นใจเกิด
อืม
ก็ถือว่า
ขึ้นโค้ชก็ให้โอกาส นะ
ภารกิจ ของ Livrpool ก็เป็นไปตามเป้า
เอาละหนึ่งนัดชิงนัดแรก
เออ
อืม
ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปละ
ได้แชมป์ไปแล้วเหลือนัดชิงอีก5นัด
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนัดต่อไปเราเจออะไรนะเนี่ย
แล้วต่อให้เป็นแชมป์ทั้ง 5นัดนั้นเอเวอร์ตันต่อให้เป็นแชมป์ทั้ง5 นัดนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะ
เอเวอร์ตัน เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ อ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรขอทำหน้าที่ของเราก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร